กล้าชวนพี่ปเทเวล
เซ็ต
เอาที่คือกล้าได้
เฮ้ย
ไอ้เหมือนเหมือนเหมือน
อะไรอ่ะ
ถือวีถือปืน
เฮ้ยรู้ด้วยว่าเป็นก้า
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เนี่ย
นี่พี่โปเต้เฉย โอ้แล้วแม่งวนมาโปเต้ได้ไงวะ
แล้วโจทย์กูคือกล้าทำไมกล้าถ่ายว่าเป็นพี่วะ
ผมไม่รู้เนี่ย
สิบปีนะ
ไม่เลย
อะไรวะเนี่ย
ผม
เฮ้ย
หิวหิว
เฮ้ย
สรุปเป็นกะเพราเหรอ
เออสรุปกะเพราเหรอ
เชี่ย
โอ้โหพี่กระดูกไม่กะเพราไก่
แล้วข้าวมันไก่ไข่ดาวมาจากไหนวะ กูงง
โอ้ยแล้วคิดว่าเป็นข้าวมันไก่
มีแต่อาหาร
ไม่ถ้าเป็นกะเพราไก่มันไม่ควรจะมี
แล้วทำไม
งั้นเลย
ข้าวมันไก่กลายเป็นทงคัตสึไข่ออนเซ็น
ไอ้นั่นข้าวมันไก่ทอดเนี่ย โอ้โหและคาสึยะด้วย
ปากิวดง
อะไรวะ นั่ง
นั่งตากลม
โอ้โหไอ้โจทย์นี้
<laughs>
ไอ้กูทำไมต้องกูด้วยวะ
สวนกระแส
เอาตอนนี้ตนอัดกันเองเลยเหรอ
เดี๋ยวไม่มีใครทายถูกเลยแต่ว่าเปลี่ยน
ได้ไงวะเนี่ย
นี่ประวัติ
ว่า
ลูกเหมือน
เริ่มมาจากใครวะ โคตรอย่าง